สวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะ ส้มมีเรื่องที่จะมาเล่าเรื่องเนยข้างหน้านี้นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ส้มได้ออกไปซื้อเนยตัวนี้มาทำคุกกี้ธัญพืชนะคะ มีลูกค้าสั่งเข้ามาเพิ่มหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ส้มก็มีทำไปแล้วนะคะ เซตหนึ่งลูกค้าก็เหมาหมดเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็อยากได้อีกนะคะ แต่ว่าคนละเจ้ากันนะคะ กับที่สั่งขนมไปเมื่อวาน ส้มก็เลยออกไปซื้อเนยนะคะ ส้มจะใช้เนยตัวนี้นะคะ เขาจะชื่อว่าเป็นสเปรดนะคะ เนยสเปรดเค็มนะคะ ส้มจะใช้รสเค็มนะคะ ป้ายที่ติดไว้ในตู้เย็นนะคะ เขาจะไว้ในตู้เย็นนะคะ เป็นป้ายเหลืองนะคะ ราคาที่ 79 บาทนะคะ ขนาด 200 กรัมนะคะ ส้มก็เลยหยิบมา 2 อันนะคะ 79 บาท 2 อันนะคะ ส้มไปจ่ายเงินนะคะ เห็นน้องแคชเชียร์เขายิงนะคะ แล้วมันขึ้นราคาที่ 89 บาท ส้มก็เลยทวงไปว่าตัวนี้ป้ายที่ตู้เย็นคือ 79 บาทนะ น้องเขาก็วิ่งไปดูนะคะ ก็ใช่จริงๆค่ะ ราคาป้ายเหลืองที่ตู้เย็นติดไว้ 79 บาท แต่เวลามาคิดเงินที่แคชเชียร์คิดที่ 89 บาทนะคะ น้องเขาก็ยิงไปแล้วนะคะ เขาก็มาแก้ไขปัญหาของเขาอะส้มไม่แน่ใจว่าราคาที่แท้จริงคือ 89 แล้วป้ายราคาที่ติดไว้มันไม่ตรงกันหรือเปล่านะคะ หรือว่าราคาที่แท้จริงคือ 89 แล้วเขาลืมเปลี่ยนป้ายราคานะคะส้มไม่แน่ใจปัญหาของเขานะคะ แต่ว่าน้องแคชเชียร์เขาอะลงในนี้ว่า 2 อันเป็น 178 บาทใช่ไหมคะ แล้วก็น้องเขาเขียนเป็นชำระเงินสด 20 บาท แล้วก็ส้มสแกนไปอีกนะคะ ก็คือ 158 บาท ส้มไม่แน่ใจจริงๆนะคะว่าเนยตรงนี้ปัญหาของเขาคือราคากับตัวสินค้าไม่ตรงกัน ไม่รู้ว่าราคาที่แท้จริงคืออะไรนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆนะคะ ฝากไว้นะคะ เวลาไปซื้อของแบบนี้นะคะ เราจะต้องดูนะคะว่าป้ายราคากับที่เขาขายให้เราอะมันราคาตรงกันไหม ถ้าแบบนี้นะคะ ถ้าส้มปล่อยผ่านใช่ไหมคะ ส้มก็ต้องได้เสียเงินเพิ่มไป 20 บาท จากที่เราควรจะต้องจ่าย เพราะว่าเราอะดูป้ายราคาของคุณแล้ว เราพิจารณาซื้อราคาตามนั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะร้านก็จะต้องรับผิดชอบในส่วนของสินค้าต้องตรงกับป้ายราคา ถึงแม้ว่าราคาที่แท้จริงที่คุณจะต้องขายเป็นราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็ต้องความรับผิดชอบ ดังนั้นความสำคัญ ตรงป้ายราคากับสินค้ามันต้องตรงกัน ดังนั้นนะคะ เราเป็นผู้บริโภคเราควรที่จะเช็คของเราด้วยนะคะ ตรวจเช็คแล้วก็กล้าที่จะทักท้วงท้วงติงถ้ามันไม่ตรงกันนะคะ จะได้ไม่เสียผลประโยชน์นะคะ เพราะว่าส้มอะเจอบ่อยนะคะ อย่างเช่น เวลาเราไปซื้อของสดใช่ไหมคะ เราอะหยิบอย่างหนึ่งอย่างเช่น ส้มอะเจอมาแล้วนะคะ ส้มไปซื้อเป็นเนื้อไก่เศษไก่หั่นชิ้นนะคะ แต่เวลาเขาชั่งให้ส้มนะคะ เขาคิดเป็นเนื้อหมูหั่นชิ้น ซึ่งราคามันแตกต่างกัน เนื้อไก่หั่นชิ้นมันจะถูกกว่านะคะ ส้มอ่ะไม่ได้สังเกตจนมาถึงบ้าน แล้วก็ดูว่า เอ้า ซื้อไก่มาทำไมบิลเป็นหมู ตอนนั้นก็เสียผลประโยชน์ไปเลยเสียสิทธิ์ไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตรวจเช็คหน้างานนะคะ ก็มีเรื่องมาเล่าสู่ฟังแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าเราจะต้องตรวจเช็คด้วยเวลาเราไปซื้อของนะคะ จะได้ไม่เสียเปรียบไม่เสียสิทธิ์ของเรานะคะ พูดคุยกันแค่นี้นะคะ ลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวลูกค้าที่สั่งคุกกี้ธัญพืชไว้นะคะพรุ่งนี้ได้กินของอร่อยอย่างแน่นอน ได้เนยมาแล้วค่ะ เดี๋ยวทำขนมก่อนนะคะ บ๊ายบาย